สวัสดีครับ ลูกค้าของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่องพ่นหมอกควัน SenseFog บี ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับเครื่องพ่นหมอกควัน SenseFog นะครับว่า มีคุณสมบัติอย่างไร แล้วก็มีคุณลักษณะของเครื่องพ่นอย่างไรนะครับ ครับเครื่องพ่นหมอกควัน SenseFog บี ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะครับ เป็นเครื่องพ่นที่ใช้สำหรับพ่นกำจัดยุงแมลงแมลงบินแมลงวันแมลงคานแมลงสาบรวมถึงสามารถพ่นเพื่อควบคุมโรคระบาดควบคุมไข้เลือดออก พ่นฆ่าเชื้อแมลงที่เป็นพาหะนำโรคนะครับ รวมถึงหัวพ่นละอองฝอย สามารถใช้สำหรับพ่นฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันเลยนะครับ เครื่องพ่นหมอกควัน SenseFog นะครับ เป็นเครื่องพ่นที่ใช้ระบบปั๊มมือครับ ปั๊มตรงนี้ครับ ปั๊มประมาณ สามถึงห้า ทีนะครับ เครื่องก็จะติดนะครับ เรามาดูส่วนแรกกันเลยนะครับ ส่วนแรกจะเป็นแท้งใส่
เอาใหม่ตรงนั้นมาโอเคครับ
อ่ะตัดตัดออก เอามาตัด
ส่วนแรก
ส่วนแรกนะครับจะเป็นแท้งบรรจุน้ำยาเคมีนะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ หก ลิตรด้วยกันครับ เนี่ยครับ ตัวแท้งจะมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ครับผม ส่วนฝาจะมีอยู่สองด้านด้วยกันนะครับ ด้านบนจะเป็นที่เติมน้ำยานะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นที่ระบายน้ำยาออกนะครับ เวลาที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น แท้งบรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ลิตรด้วยกันครับ โดยที่น้ำมันที่จะใช้ก็จะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หรือว่าเบนซิน เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ ครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นก้านสูบสำหรับปั๊มเครื่องนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวาล์วกำหนดน้ำยานะครับ อันนี้คือปิดอยู่นะครับ เราหมุนทีหนึ่งวาล์วก็จะเปิดครับ น้ำยาก็จะไหลไปตามท่อนี่ครับ ครับผม ส่วนตรงนี้จะเป็นหัวกำหนดน้ำยาครับ จะมีด้วยกันสามขนาดด้วยกันครับ อันนี้จะเป็นขนาดมาตรฐานครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ครับ จะบรรจุอยู่ในเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะครับ ครับผม ส่วนตรงนี้ข้างหลังก็จะเป็นหัวเทียนนะครับ หัวเทียนก็จะเป็นตัว spark ของตัวเครื่องนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นคาร์บูเรเตอร์ครับ คาร์บูเรเตอร์ก็จะเป็นหัวใจของตัวเครื่องเลยนะครับ โดยที่เวลาที่เราปรับจูนก็จะปรับจูนตรงคาร์บูเรเตอร์นะครับ ให้เครื่องทำงาน smooth แล้วก็ให้เครื่องทำงานไหลลื่นนะครับ ครับผม ส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นที่บรรจุถ่านนะครับ ตรงนี้จะบรรจุถ่านสองก้อนด้วยกันครับ นี่ครับ เปิดมา เราจะใช้ถ่านขนาดใหญ่สองก้อนนะครับ ใส่เข้าไปครับผม ส่วนต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับที่เอาไว้ป้องกันเวลาที่ เราพ่นนะครับเราก็จะไม่โดนความร้อนของตัวเครื่องนะครับจะมีตะแกรง ป้องกันไม่ให้เราโดน ตัวเครื่องนะครับครับผม ส่วนท่อก็จะมีให้ให้ด้วยกันสองท่อนะครับจะเป็นท่อพ่น ยุงจะเป็นท่อพ่นหมอกควันครับท่อพ่นฆ่าเชื้อโรคจะเป็นท่อพ่นละอองฝอย ยู แอล วี ครับผมจะมีให้ด้วยกันสองท่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูอะไหล่ต่างๆในเครื่องเลยนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับอันนี้จะเป็น กรวยที่เอาไว้ ใส่ น้ำยากำจัดแมลงครับโดยที่จะมีตัวกรองอยู่ข้างในนะครับไม่ให้พวกเศษสกปรกเศษหินอะไรพวกนี้ลงไปในตัวเครื่องนะครับครับผมส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็น กรวยสำหรับเติม น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็จะมีฟิลเตอร์เหมือนกันครับ ไม่ให้สกปรกเข้าไปในที่ตัวเครื่องนะครับ ครับผมส่วนต่อไปอันนี้ก็จะเป็น สายสะพายครับ สายสะพายไหล่โดยที่เราจะยึดกับตัวเครื่องนะครับสองฝั่งเนี่ยครับตรงนี้ตรงนี้ เวลาที่เราพ่นนานๆก็จะไม่เมื่อยนะครับก็จะมีที่สะพาย ครับผม อันนี้จะเป็นประแจสำหรับไขหัวเทียนครับ สองอันนี้จะเป็น อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดท่อพ่นครับเวลาที่เราใช้นานๆท่อพ่นก็จะเป็นเขม่า เราก็จะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ทำการขัดเขม่าออกจากตัวเครื่องนะครับให้เครื่องสะอาด ครับผมตัวนี้ก็เหมือนกันครับเป็นตัวที่ทำความสะอาดตัวเครื่องครับ ให้ท่อสะอาดครับผม ส่วนประแจตัวนี้ก็จะเป็นประแจที่เอาไว้ขันส่วนต่างๆของตัวเครื่องนะครับ เช่นตัวน็อต ตัวหัว พ่นพวกนี้ครับ สำหรับไขส่วนต่างๆของตัวเครื่องครับ ส่วนต่อไปอันนี้จะเป็น ที่อุดหูครับเวลาที่พ่นเครื่องครับผมส่วนต่อไปอันนี้จะเป็นแผ่นไดอะแฟรมครับเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองของตัวเครื่องนะครับจะมีแผ่นไดอะแฟรมก็มี O-ring นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์หัวกำหนดน้ำยาครับจะมีด้วยกัน เป็นสำรองไว้สองรุ่นด้วยกันครับก็คือเป็นขนาด ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดสอง ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัวเทียนครับจะมี แถมให้อีกอีกหนึ่งอันครับอยู่ในเครื่องครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นซองหนังที่มา พร้อมตัวเครื่องครับใส่อุปกรณ์ครับมีความแข็งแรงยืดหยุ่นนะครับ ครับผม ครับผม ครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นน้ำยานะครับ น้ำยามันก็จะมีด้วยกันสองยี่ห้อด้วยกันครับจะเป็นยี่ห้อ แอคซอ กับยี่ห้อ Scarlet ครับโดยที่น้ำยาสองยี่ห้อนี้ครับ มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดณปัจจุบันในการพ่นกำจัดยุงแมลง นะครับเพราะว่า น้ำยาแอคซอเนี่ยเป็นน้ำยาที่ มีความเข้มข้นด้วย เดลต้าเมทิน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นโดสที่สูงสำหรับกำจัดยุงแมลงอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ครับผมส่วนตัวนี้สกาเลตสกาเลตก็จะเป็นน้ำยาที่มีสามสารผสมรวมกันนะครับ เพื่อที่จะให้เวลาที่เราพ่นกำจัดแมลงเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับโดยสามสารเนี่ยก็จะทำการ support ซึ่งกันและกันครับทำให้เวลาพ่นเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำยาตัวใหม่นะครับที่พัฒนาล่าสุดเลยสำหรับกำจัดแมลงนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของเครื่องพ่นหมอกควัน เซนฟ็อก บี ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า ไลน์ แอส ไอ ENRICH FOGGER เว็บไซต์ เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ ดอท คอม ครับบริษัท ENRICH FOGGER ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านครับรวมถึงเรามีอะไหล่สำรองให้ทุกชุดเลยครับแล้วก็มีการรับประกันให้กับลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะครับรวมถึงมีช่างชำนาญการคอยให้บริการหลังการขายนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อมาได้เลยนะครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ